สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตในพระเยซูคริสต์ เรามีชัยชนะเหลือล้นเหนือมารขาดลอยแล้ว ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ ห้า ข้อที่ แปด ถึง สิบเอ็ด ได้บอกว่า จงรู้จักบังคับตนเองและตื่นตัวอยู่เสมอ เพราะมารผู้เป็นศัตรูของท่าน วนเวียนอยู่รอบๆ ดุจสิงห์คำรามเที่ยวหาเหยื่อเพื่อขย้ำกิน คือตื่นตัวอยู่เสมอที่จะคอยสังเกตและจับทุกความคิดที่มารพยายามส่งเข้ามา ให้ยอมจำนนเชื่อฟังต่อความจริงของถ้อยคำพระเจ้า โดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณที่สถิตอยู่ภายใน และต่อต้าน ปฏิเสธ คำโกหกหลอกลวง ชักจูง โน้มน้าวของมารที่พยายามส่งเข้ามาในความคิด ให้เราทำตามกิเลสตัณหาของโลก เพื่อขโมย ฆ่า และทำลายชีวิตของเรา เท่าที่มันจะทำได้ โดยให้เราทำลายชีวิตของเรา โดยตัวเราเองเป็นผู้กระทำตามคำหลอกลวงชักจูงของมัน จงต่อต้านมาร ยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อ ด้วยรู้ว่าพี่น้องทั่วโลกกำลังเผชิญความทุกข์ยากแบบเดียวกัน คือ ยืนหยัดมั่นคงต่อต้านอยู่อย่างนั้น ด้วยฤทธิเดชอำนาจแห่งความจริงของถ้อยคำพระเจ้า และความเชื่อศรัทธาที่เป็นของประทานจากพระเจ้าในพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ภายในแล้ว ความเชื่อศรัทธาพร้อมความรักแบบไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าที่พระองค์ใส่เข้ามาอยู่ในวิญญาณและจิตใจใหม่ของเราที่ได้บังเกิดใหม่แล้วนั้น และหลังจากพวกท่านทนทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่ง พระเจ้าแห่งพระคุณทั้งปวง ผู้ทรงเรียกท่านมาสู่พระเกียรติสิรินิรันดร์ของพระองค์ในพระคริสต์ พระองค์เองจะทรงให้พวกท่านกลับคืนสู่สภาพดี และให้ท่านเข้มแข็งมั่นคงและแน่วแน่ คือหลังจากการสู้รบทางความคิดอยู่ขณะหนึ่ง ที่ต้องอดทนต่อความทุกข์ยากลำบาก ที่จะไม่ทำตามมาร ตามอิทธิพลของกิเลสตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งเคยกระทำจนชินในอดีต แล้วหันมาทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ตามพระวิญญาณนำ แล้วสันติสุขที่เกินกรอบความคิดของมนุษย์ที่จะเข้าใจ จะปกคลุม ปกป้อง ครองความคิดจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ที่สำคัญที่สุดคือ ถึงแม้ว่าเราอาจจะพ่ายแพ้ในการสงครามนี้สักกี่ครั้งก็ตาม มารก็ไม่สามารถพรากเราออกไปจากความรักของพระเจ้า ที่มีต่อเราแล้วในพระเยซูคริสต์ พ่อแห่งฟ้าสวรรค์ของเราทรงเข้าใจดี และได้อภัยให้กับความพ่ายแพ้ของเรานั้นล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว เพราะได้รักเราดังแก้วตาดวงใจในพระเยซูคริสต์แล้ว ด้วยความรักนิรันดร์ ขอเดชานุภาพมีแต่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน พระเจ้าอวยพรครับ